แล้วตอนแรกที่คิดจะเป็นนางงามอะทำไมถึงอยากเป็นนางงาม
เอาจริงๆคือไม่ได้คิดว่าอยากจะเป็นนางงาม ก็รู้สึกว่าเออมันได้เงินเยอะดีแล้วก็แบบอะไรอย่างเงี้ย ไม่อยากลำบากอ่ะเราทำงานเยอะอะไรอย่างเงี้ยแฟนนางงามอ่ะมันมีความรุนแรงทางด้านคำพูดเยอะมาก ไม่สวยไม่สมมงอ้วนเตี้ยแบบบุคลิกไม่ดีดูเหนื่อยดูล้าอะไรอย่างเงี้ยแอบนอยแล้วก็ร้องไห้แล้วก็บอกผู้จัดการว่าแบบเออหนูจะคืนมงดีไหมอะไรอย่างเงี้ยผู้จัดการก็เลยเหมือนบอกว่าเอออยากจะคืนมงก็ได้เลยนะแล้วแต่เลยแต่ว่ามันมีอีกกี่คนที่อยากจะมายืนตรงเนี้ยแต่ตาลทำได้แล้วทำไมตาลถึงไม่ทำให้มันเต็มที่ทำเต็มที่หรือยังอะไรอย่างเงี้ย
มึงกูรู้สึกว่าช่วงนี้กูแบบหน้าตาหมองคล้ำคือเหมือนแบบมันแห้งด้วยอะดูดิทำยังไงดีอะ
ถ้ากูไม่เป็นเพื่อนมึงอะกูไม่บอก แต่บังเอิญว่ากูเป็นพรีเซนเตอร์ และเซรั่มคาร่าคือที่สุด ล่าสุดที่กูไปทะเลมาจำได้ปะ
เออ
หน้าอย่างคล้ำแย่มากแล้วพอใช้อันนี้แค่สองอาทิตย์ คือดีขึ้นแบบเห็นสุดๆเลยแล้วกระจางลงด้วย
ดีขึ้นเลย เฮ้ยอยากลองอะมันดีจริงๆใช่ไหม
นี่ อ่ะ มึงเอาไปก่อนเลยหนึ่งกล่อง แล้วก็ถ้าเกิดอยากซื้อเพิ่มนะคะ หรือว่าใครอยากจะซื้อตามนะคะ ก็สามารถซื้อได้ทาง ไลน์ Official นะคะ เป็น at sign แล้วก็ Kara Skin หรือว่าไปหาซื้อใน Shopee หรือ Lazada พิมพ์เข้าไปว่า Kara Skin นะคะ หรือว่าซื้อกับตัวแทนของ Urich ได้เลยค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดใครอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถไปหาดูได้ใน Facebook นะคะ search ว่า Kara Skin Official ได้เลยค่ะ
ขอบคุณมากจ้ะเพื่อนเดี๋ยวฉันจะไปซื้อเลยนะจ๊ะแต่ฉันอยากจะรู้ว่าแขกรับเชิญวันนี้ของเราเป็นใครคะ
คนนี้อยากคุยด้วยมากๆเลย เป็นกูรูนางงาม
ซึ่งตอนนี้นางงามอ่ะคือมาแรงมากเพราะว่าล่าสุดล่าสุดเลยก็คือที่คว้ามงไปก็คือสับที่สุดและนางงามของเราวันนี้ก็คือน้ำตาลชลิตาส่วนเสน่ห์ค่ะ ขอต้อนรับนะคะน้ำตาลชลิตาค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้คือเปิดมิติใหม่ในการสัมภาษณ์ในอ่างเงี้ยหรอ
เออใช่ที่แรกที่เดียวจ้ะ
โอ้ที่เดียวจริงไม่เคยไปที่ไหนเลย
เออที่แรกที่เดียว
อ่ะ เราเป็นนางงามมากี่ปีแล้ว
ตอนนี้ก็ขึ้นปีที่ห้าอุ้ยเป็นมาห้าปีแล้วว่านานจังเลย
เร็วเร็วเนาะ
เออเร็วเหมือนกัน
แล้วตอนแรกที่คิดจะเป็นนางงามอะทำไมถึงอยากเป็นนางงาม
เอาจริงๆคือไม่ได้คิดว่าอยากจะเป็นนางงาม เพราะรู้อยู่แล้วว่าตัวเองเนี่ยไม่ใช่เทสของคนไทยอ่ะ พอดูนางงามใช่ไหมก็จะเหมือนแบบเป็นคนแบบเรียบร้อย เป็นลูกคุณหนูดูคนรวยอะไรอย่างเงี้ยดูขาวอะไรอย่างเงี้ย แต่เราแบบ ไม่ใช่อย่างนั้นไง
แล้วทำไมมาประกวดนางงามมาได้ยังไงอะ
คือจริงๆมันเป็นเรื่องบังเอิญ คือตอนแต่ก่อนในทุกปีเนี่ย ตอนนั้นเรียนอยู่ที่สารคาม แล้วก็ทุกปีก็จะกลับมาที่บ้านที่กรุงเทพนี่แหละ กลับมาทำงานที่กรุงเทพที่สนามบินจะไปเป็นเด็กเสิร์ฟ แต่ก่อนเนี้ยเป็นเด็กเสิร์ฟ โตแล้วไง ไม่อยากเป็นเด็กเสิร์ฟเราอยากเป็นแบบสวยกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยอยากเป็นพนักงานขายแต่งตัวสวยๆ แล้วทีนี้ก็เลยส่งรูปไป แล้วเขาบอกว่า อ๋ออยากได้คนที่พูดภาษาญี่ปุ่นไม่ได้ ก็เลยตุ๊บอีกรอบ ก็เลยไม่ได้ไปอะไรอย่างเงี้ย แล้วทีนี้พอดีพี่ปุ้นกับพี่นุ่มที่ผู้จัดการอะอยากส่งนางงาม แล้วพอดีลูกพี่ลูกน้องของพี่นุ่มอะทำงานอยู่ที่สนามบิน แล้วแม่ก็ทำอยู่ที่นั่นเขาก็เป็นเพื่อนกัน แล้วเขาก็เลยเหมือนส่งรูปไปเยอะมาก สามสิบสี่สิบ คน แล้วพี่ปุ้นก็เลยแบบเลือกเรา แล้วเหตุผลรู้อะไรรู้ปะ เนี่ยชอบมากเลยหน้าหนกๆกำๆดูลาวๆเนี่ยชอบมากเลย เออ ก็เลยแบบเออสวยใช่ปะอ๋อเออเออสวย <laughs> Miss Universe Thailand อะแต่แต่ละปีผ่านมาจะเป็นลูกครึ่งหน้าแบบลูกครึ่งซะส่วนใหญ่อะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม แต่เราก็ชนะนะ
อืม นั่นแหละชนะมาแบบงงๆ
เราภูมิใจไหม
ภูมิใจภูมิใจทุกคนเข้าใจป้าว่าเหมือนแบบเราไม่เคยแบบเก็บตัวนางงามแล้วก็ไม่เคยประกวดนางงามอะแต่ละคนอะเขาก็จะมีความเป๊ะแบบนั่งแบบ อะไรอย่างเงี้ยเป็นอะไรกันวะอ๋อเราต้องทำอย่างนี้หรออะไรอย่างเงี้ยเออ
แล้วนางงามมันต้องเรียบร้อยจริงๆเหรอ
น่าจะเป็นเหมือนภาพลักษณ์ไหมเออภาพลักษณ์คนจะดูว่าแบบนางงามต้องเป็นคนเรียบร้อยเป็นคนรักเด็กเป็นคนใจเย็นเป็นคนแบบอีอาอาอะไรอย่างเงี้ย
อืม แต่ว่ากิจกรรมทุกอย่างที่ทำตอนประกวดมันก็คือแบบทำความดีไปแบบเล่นกับ
แล้วเรา
ใช่
เด็กทำนู่นทำนี่แล้วเราเรา
อา อะไรประมาณนั้น
ฝืนบ้างไหม
ตอนนั้นไปเก็บตัวที่พังงา มันไม่ได้มีแบบไปรักเด็กอะไรไง แค่แบบไปหาชาวบ้าน เออ ไปหาชาวบ้านนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยเออสนุกดี
เราคิดไหมว่าเราจะได้อะ
ไม่คิด ไม่คิดเลย มันจะมีตัวเต็งทุกปี แล้วปีนั้นรู้จักไอ้กุ้งไหม กุ้งกุสุมา
อ่ะ
เออ
มันประกวดปีนั้น แล้วทุกคนก็จะแบบเชียร์นางมาก เพราะว่านางเหมือนแบบโปรไฟล์ดี ไปอยู่เมืองนอกเป็นนางแบบนู่นนี่นั่น คนก็จะแบบเอออินชอบอะไรเงี้ย เราก็เป็นเหมือนแบบมามืดนิดๆหน่อยๆ แล้วมีคนเชียร์ เราก็เลยรู้สึกว่าเออไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันปีนี้ฉันจะมาหาประสบการณ์แล้วปีหน้าเจอกันกูจะมาแบบม้วนเดียวจบอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อืม สรุป
คือตอนนั้นก็เริ่มอินนางงามแล้วเหรอ
ก็รู้สึกว่าเออมันได้เงินเยอะดีแล้วก็แบบอะไรอย่างเงี้ย คือมันได้เงินได้รถได้แบบเออมีอะไรขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยไม่อยากลำบากอ่ะเราทำงานเยอะอะไรอย่างเงี้ย
หลังจากที่ได้แล้วอะเราแบบก็กลายเป็นเหมือนเข้าวงการบันเทิงมาเลย
จริงๆตอนนั้นน่ะก็ยังไม่ได้เข้าแบบเต็มตัวอะไรมากมายเพราะว่าเหมือนเราต้องเตรียมตัวเพื่อที่จะไปประกวด Miss Universe ที่เมืองนอกที่ฟิลิปปินส์ตอนนั้นก็โดนดราม่าเยอะเพราะว่าพอตัวเต็งไม่ได้อะไรเงี้ยแฟนนางงามอ่ะมันมีความรุนแรงทางด้านคำพูดเยอะมากอย่างเช่นเหมือนแบบว่าไม่สวยไม่สมมงอ้วนเตี้ยแบบบุคลิกไม่ดีดูเหนื่อยดูล้าอะไรเงี้ยเออเราก็โดนทุกอย่างมาหมดอะไรเงี้ยเราก็แอบตกใจว่าหุยฉันเพิ่งได้เองทำไมโดนด่าเยอะขนาดนี้เขาต้องภูมิใจกับเราไม่ใช่หรออะไรเงี้ย
อืม
แล้วเรานอยไหมอะ
เออ
นอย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 เพราะว่าเหมือนเราไม่เคยอยู่ในวงการบันเทิงมาก่อนเราก็ไม่รู้หรอกว่าแบบดราม่าเป็นยังไงมันร้ายแรงขนาดนี้เลยหรออะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออพอเจอก็แอบตกใจอยู่ direct message มาก็มี
เออเราสวนบ้างปะ
ตอนนั้นยังไม่ได้ตอบเพราะว่าเหมือนแบบพี่นุ่มเขาก็บอกว่าแกไม่ต้องสนใจหรอกไม่ต้องอ่านไม่ต้องอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยเออไม่ได้ไม่
อืม
แล้วถ้าเกิดตอนนี้มีคน
ได้อะไร
direct มาเราทำยังไง
direct กลับเลยค่ะ
up level
เออ
เราตอนนั้นเก็บไว้ยังไงมีใครที่แรงๆที่เราแบบสวนกลับไปบ้างไหม
ไม่มีตอนนั้นรู้สึกว่าเป็นคนดีมากเลยอะอาจจะเป็นเพราะว่าเราเป็น คนไม่พูดมากด้วยอะตอนนั้นน่ะยังไม่ได้รู้สึกว่าแบบต้องตอบโต้อะไรตอนนั้น
แต่เรียกว่าน้ำตาลเป็นนางงามที่กล้าแสดงออกกล้าคิดกล้าพูดคือเหมือนถ้าเทียบกับนางงามทั่วไปนะปัจจุบันตอนนี้เรามีความคิดเห็นเป็นของตัวเองเรากล้าที่จะ express feeling ของเราทางโซเชียลอะไรอย่างเงี้ยมีดราม่าอะไรเกี่ยวกับตรงนี้บ้างไหมที่คนเขาเห็นว่าเฮ้ยแต่ก่อนน้ำตาลไม่พูดทำไมอยู่ดีน้ำตาลพูดแล้วอะ
อืม ประสบการณ์มันทำให้เราเข้มแข็งมากยิ่งขึ้น <laughs> เอาจริงๆอะคือบางสิ่งบางอย่างที่ตันตอบไปอะตันก็ไม่ได้มีความรู้สึกว่าเราจะต้องแรงใส่เขาอะเราก็อาจจะเหมือนแบบอะอย่างเช่นตัวอย่างที่คุณป้าเขามาบอกว่าเนี่ยหนูว่าหน้าเหมือนแบบเหมือนคางคกเลยอะไรอย่างเงี้ยหนูก็เลยตอบไปว่าคุณป้าก็หน้าเหมือนเขียดตะปาดเหมือนกันนะคะอะไรอย่างเงี้ย ก็ก็ตอบมาแล้วก็ตอบกลับไปให้เขาแค่นั้นเองแต่เราก็ไม่ได้มีความรู้สึกว่าเออฉันจะต้องแบบด่ากลับไปแบบรุนแรงอะไรอย่างเงี้ย
เธอด่านี่รุนแรง
อ้าวเหรอ <laughs>
แล้วอย่างแบบเรื่องการเมืองอย่างเงี้ยหรืออะไรที่แบบหลายๆ topic ที่มัน sensitive ในสังคมอะไรเงี้ยเหมือนนางงามส่วนใหญ่เขาก็จะไม่พูดเขาจะไม่แตะกันเพราะเขาก็แบบเหมือนรักษาภาพพจน์ต้องรักษาให้แบบ popularity ระหว่างทุกคนอะไรเงี้ย
ยุคสมัยเนี้ยมันไม่ใช่แบบนั้นแล้วอะที่เราจะต้องมานั่งปกปิดหรือว่านั่งแบบไม่พูดเกี่ยวกับเรื่องของการเมืองเพราะว่าเอาจริงๆแล้วเรื่องการเมืองเนี่ยเป็นเรื่องของทุกคนมากๆเลยแล้วเขาก็ทำงานอยู่ภายใต้ภาษีเงินเดือนก็คือเงินของเราเพราะฉะนั้นแล้วการที่เราวิจารณ์ไปมันเป็นการวิจารณ์ที่ทำให้เกิดพัฒนามันไม่มีใครหรอกที่อยากจะวิจารณ์แล้วทำให้แบบประเทศล่มจมลงหรือว่าแบบตกต่ำอะไรอย่างเงี้ยอะอย่างเช่นเวลาที่เรามีเจ้านายเจ้านายก็ต้องวิจารณ์เราเพื่อให้เราพัฒนาในการทำงานต่อไปก็แค่นั้นเอง
อืมแล้วดราม่าโดนหนักเลยใช่ไหม
ก็โดนหนักเอาจริงๆมันก็ความคิดเห็นของแต่ละคนอะมันไม่เหมือนกันอยู่แล้วอะเออทางด้านการเมืองบางคนก็จะแบบเอ้าเขาก็ทำอยู่นั่นไงแต่ว่าในสิ่งที่เขาทำอะมันยังไม่เต็มที่กับสิ่งที่เราแบบเห็นจริงๆกับสิ่งที่เราต้องได้จ่ายไปหรือสิ่งที่แบบเกิดขึ้นมาแบบไร้ประโยชน์อย่างเช่นเสาไฟกินรีอย่างเงี้ยขึ้นมาทำไมแค่นั้นเองสิ่งที่ทำไปมันควรที่จะมีประโยชน์ต่อประเทศมากกว่านี้อะไรอย่างเงี้ย
เออแล้วแบบเวลาเราแบบพูดอะไรไปอย่างเงี้ยมันแบบกระทบกับงานเราไหม
โดน cancel งานก็มีเราก็เข้าใจลูกค้านะว่าแบบเขาก็อาจจะอยากได้คนที่แบบขาวใสบริสุทธิ์ไม่ต้องมานั่งพูดตีให้คนอื่นแบบมาดราม่าอะไรอย่างเงี้ยเออเราก็เข้าใจตรงนั้น
อืม
แต่ตอนนั้นเขาเราก็โอเคถ้าแบบ
อืม
cancel ก็ cancel ไปเลย
ใช่ๆเราเราก็ค่อนข้างที่จะรับผิดชอบกับสิ่งที่เราพูดกับสิ่งที่เราเป็นกับจุดยืนที่เราเป็นด้วยเราเป็นเหมือนแบบเสียงที่ดังกว่าคนข้างหลังอะคนที่เขาพูดหรือตะโกนอยู่แทบตายแต่เขาไม่ได้ยินอย่างยังไงมันก็ไม่มีใครได้ยินแต่อย่างน้อยอะเราพูดเขาก็ยังได้ยินในเสียงที่เราบอกแทนเขาได้อะไรอย่างเงี้ย
เราไม่ได้ไปง้อหรือไปอะไรใช่ไหม
แล้วตอนนี้ก็กลายเป็นกูรูตัวแม่ ในเรื่องของความเป็นนางงาม
เอาจริงๆเราอาจจะไม่ได้แบบเป็นนางงามจ๋าในยุคแบบที่คนมองอย่างนั้นนะแต่เรากลับมาเปลี่ยนมุมมองของแต่ละคนในการเป็นนางงามมากขึ้นคนเขาก็เลยอาจจะมองว่าเออเรามีการพัฒนาจากแบบหน้ามือเป็นหลังมือแบบพลิกไปเลยทำให้ทุกคนเห็นว่าเออเนี่ยเรามีอะไรดีเลยขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย
อย่างล่าสุดที่เป็นกระแสก็จะเป็นแบบเออ real beauty อะไรอย่างเงี้ยมากับแบบในมงล่าสุดก็คือแบบสุดยอดเหมือนกับว่าแบบเขาก็เหมือนเปลี่ยนมุมมองความคิดของคนไทยแล้วรู้สึกยังไงกับการแบบเปลี่ยนแปลงของ standard เนี้ย
สำหรับน้องแอนที่ได้ไปเนี่ยเขาก็เป็นคนน่ารักนะแล้วเขาก็มาเปลี่ยน beauty standard ในเรื่องของ real size ก็เขาเขาจะเป็นคนผู้หญิงที่ค่อนข้างตัว
อืมอืม สายใหญ่อืมอืม
ไซส์ใหญ่เออเอาจริงๆแล้วที่เขาเข้ามาตรงนี้ก็ดีเหมือนกันมันก็ทำให้ในประเทศไทยอ่ะมันมีมุมมองของ นางงามเนี่ยที่แตกต่างกันออกไปมากขึ้น แต่ว่าจริงๆแล้วอะในเรื่องของ plus size เนี่ยมันมีมาก่อนตอนปีตาลอีกนะ
อืม
ตอนที่ไปประกวด Miss Universe มันจะมี Miss Canada ที่เขาแบบตอนมงในบ้านก็คือดีมากเลยหุ่นดีถ้ามานี่คือตัวเต็งเลย แต่ว่าพอเขามาที่ Miss Universe เนี่ยเขาก็แบบปล่อยตัวเป็นเป็นแบบ plus size ไป เขาก็เข้ารอบถึง สิบ คนสุดท้ายอะไรเงี้ยเออ
ก็คือรอบโลกแบบ internationally มันมีมาแล้วจริงๆมันก็มีอ่ยู่แล้ว
ใช่ ใช ใช่มีมาอยู่แล้ว แต่ว่าในประเทศไทยก็คือแอนเนี่ยคือคนแรกเลยที่แบบ
เหมือนนี่ว่าเป็นการเปิดโลกให้ทุกคนเลย set standard ใหม่หมดเลยอะ
ใช่ ใช่เพราะว่าแต่ก่อนเนี้ยเราก็เป็นคนหนึ่งที่โดนบุลลีเหมือนกันนะ ในเรื่องของหุ่นเรื่องเรื่องอะไรอย่างเงี้ย มันกลายเป็นว่าเราต้องมีความพยายามในการแบบทำให้หุ่นดี เพราะว่าใน Miss Universe ในแต่ละปีที่ผ่านมา คือเขาจะแบบหุ่นเซี้ยะดูมีซิกแพคดูแบบหุ่นแบบออกกำลังกายดู healthy อะไรเงี้ย แต่ว่าการที่แอนมาอย่างเงี้ย เออ มันก็มีความรู้สึกว่าทำให้เขาเห็นว่าเราก็ภูมิใจในรูปร่างของเราที่เราเป็นแบบนี้ใช่
ของเราเลย ใช่แต่แต่ก่อนน้ำตาลหุ่นก็ดีมากอยู่แล้วนะ
คือตอนประกวด Miss Universe อะหุ่นดีแต่ว่าตอนที่ได้มงที่ไทยอะยังไม่ดี
ดี อืม อ๋อเออเคยเห็นว่าแบบมีดราม่าว่าจะคืนมงเหรอ
ใช่ เพราะว่าช่วงแรก ๆ ที่เราแบบได้ Miss Universe Thailand อะ ก็คือเหมือนเราโดนบุลลีโดนด่าเยอะมาก ๆ ไม่ว่าจะไปออกงานขอบคุณสปอนเซอร์ที่ไหน เราแต่งลุกไหนไปหรือทำอะไรไป ก็คือโดนด่าทุกอย่าง อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าวัน
หมายถึงใครด่าคนนอกหรือว่า
ใช่ แฟนคลับ แฟนนางงาม อะไรอย่างเงี้ย ต่อให้เราไม่อ่าน แต่ก็มีคนมาเล่าให้เราฟังอะ เราก็รู้สึกแบบไม่ค่อยดีอะ บวกกับการที่เราเหนื่อยมาก ๆ เพราะว่าวันหนึ่งเนี่ยเราจะต้องไป train เรื่องภาษาอังกฤษ ไป train เรื่องการเดิน เรื่องบุคลิก เรื่องความคิด การตอบคำถาม โอ้ ทุกอย่าง แอบนอย แล้วก็ร้องไห้ แล้วก็บอกผู้จัดการว่าแบบ เออ หนูจะคืนมงดีไหม อะไรอย่างเงี้ย ผู้จัดการก็เลยเหมือนบอกว่า ถ้าสมมุติว่าแบบ เออ อยากจะคืนมงก็ได้เลยนะ แล้วแต่เลย แต่ว่ามันมีอีกกี่คนที่อยากจะมายืนตรงเนี้ย แต่ตาลทำได้แล้ว ทำไมตาลถึงไม่ทำให้มันเต็มที่ ทำเต็มที่หรือยัง อะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยไม่เป็นไร ฮึบใหม่
ซึ่งตอนนี้ก็คือดีมากในทุกๆเรื่องในทุกๆด้านเลย
แต่จริงๆวงการนางงามก็คือแบบเป็นอะไรที่แบบมันยากเหมือนกันนะไม่ใช่แบบว่าเดินเล่นบนเวทีไปโบกมือสวยๆแบบแข่งความสวยอย่างเดียวคือมันคือแบบก็ต้องทำงานหนักจริงๆ
อืม มัน มันต้องมีอะไรหลาย ๆ อย่างรวมกัน เพราะว่าบางสิ่งบางอย่างอะ มันก็มีหลาย ๆ คนที่เอาเราเป็น role model เหมือนกัน อะไรอย่างเงี้ย
อีกอย่างหนึ่งคือแบบการเป็นนางงามอะไรเงี้ยจะต้องแบบว่าพูดภาษาอังกฤษได้อะไรเงี้ยแต่อันเนี้ยเป็นสิ่งหนึ่งที่เราไม่ได้เลือกพูดภาษาอังกฤษ
เราก็เป็นเด็กแบบบ้าน ๆ อะ ไม่ได้มีตังค์ที่จะไปเรียนภาษาอังกฤษ หรือว่าเรียนอินเตอร์ หรืออะไรอย่างงั้นน่ะ เราก็แค่แบบสื่อสารได้งู ๆ ปลา ๆ sentence อาจจะไม่ได้ถูกอะไรขนาดนั้น แต่ถามว่าตอนนั้นเรารู้สึกยังไง เราก็ไม่ได้รู้สึกอะไร เราแค่รู้สึกว่า เออ ถ้าเราตอบภาษาไทย เราก็มั่นใจตรงนั้นมากกว่า เพราะในการที่เราอะเข้าไปอยู่ใน top ห้า แล้วเราได้ตอบคำถามนั้น คือแบบเปิดโลกของประเทศไทยเลยนะที่เข้าไปตอบคำถาม ณ ตอนนั้น อะไรอย่างเงี้ย
พอเราไปประกวดเวทีระดับโลกแล้วเวลาเขาถามคำถามเราอะคิดทันไหมคือมันมันไม่มีเวลาคิดเลยใช่ปะ
มันกี่วิกี่วินะ
มันไม่มีเวลาคิด
เออ
อ่า ตอนนั้น สิบห้า วิมั้ง ไม่เยอะเลย ใช่ แล้วตอนนั้นเราก็ต้องแบบใช้ล่ามด้วย แล้วบวกกับตอนนั้นอย่างที่บอกว่าเป็นคนที่ไม่เก่งเรื่องการพูด คือรู้สึกว่าตอนนั้นพอมานั่งคิดว่า เออ ถ้าเราตอบได้แค่นั้น ณ ตอนนั้นก็ดีมาก ๆ แล้วอะตอนนั้นรู้สึกแค่อกหักอะ
อืม
เหมือนอกหักอะว่าแบบฉันทำไม่ได้ อะไรอย่างเงี้ย หวังสูง
เออเออแล้วเห็นเราปีหลังๆมามีแต่ลูกครึ่งป่ะ
ใช่
เออลูกครึ่งคือเยอะมากเลยนะไม่ได้มี
ใช่
ไม่ซึ่งจริงๆก็แปลกนะ
แบบไทยแท้เลยอะ
เพราะว่าแบบมันคือตัวแทนประเทศไทยอะ
ไทยเออใช
เออ <chuckles>
่
ทำไมถึงไม่ได้อยากได้คนที่แบบไทยแท้ เพื่อที่จะ represent ประเทศนี้ทำไมถึงอยากให้พูดภาษาอังกฤษแทนที่จะอยากให้พูดภาษาไทย เพื่อ represent ประเทศนี้ อันนี้มุมมองส่วนตัวนะ คือที่ผ่านมามันก็เป็น pattern มันเป็นแบบ stereotype ว่านางงามจะต้องเป็นอย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้ แต่ในความเป็นจริงคือ มันควรจะเป็นเน้นความดีหรือความคิดอะไรที่อยู่ภายในตัว ทุกวันนี้บอกว่า real size beauty เป็นผู้หญิงไซส์ไหนก็ประกวดได้ เป็นผู้หญิงไซส์ไหนก็สามารถชนะได้ แต่สุดท้ายแล้วอ่ะก็ยังคือการประกวดความสวยอะโอเค การที่ตอนนี้มีคนมาพูดถึง real size beauty มันก็เหมือนค่อยๆ crack ค่อยๆ พัฒนาไปแต่ว่าจริง
อืม
ๆ แล้วเป้าหมายมันควรจะเป็นว่าสุดท้ายแล้วว่ามันอยู่ที่ตัวตนบุคคลน่ะ
ใช่ เหมือนมีตอบคำถามปีหนึ่งของแบบปีเก่า ๆ เลย ที่เขาถามว่า ถ้าสมมุติว่ามีวันหนึ่งให้คุณทำอะไรก็ได้โดยที่ไม่มีกฎเกณฑ์ คุณอยากจะทำอะไร?
อยากแดก Big Mac and burger and lobster แล้วก็แบบเอออยากกินอะไรอร่อยๆ
ฉันก็เหมือนกันฉันจะกินทุกอย่างบนโลกนี้ฉันจะกินเฟรนช์ฟรายฉันจะกินของทอดฉันจะกินปิ้งย่างฉันจะกินทุกอย่าง
อ๋อก็นี่ไงก็มันมีคนหนึ่งตอบไงที่ฝรั่งใช่ไหม
ใช่
ที่บอกว่าแบบฉันจะกินทุกอย่าง
แล้วฉัน
ใช่
like
ได้กิน twice
I'm gonna eat everything I can find.
ใช่ คุณสอนเลย
<laughs> I'm gonna eat everything
<laughs> ใช่
twice
twice.
ใช่ นั่นแหละ มันก็สื่อให้เห็นว่า เออ การที่มันเป็นนางงามมันต้องแบบมีความอดทนแค่ไหนในการที่จะต้องมาเป็นตรงเนี้ย อืม
ใช่ คือมันเหมือนแบบเฮ้ย
บางคนอดข้าวอดน้ำ
แบบ เออ
แต่เอาจริง
อดใดๆ
ๆแล้วอะ คือมัน การเป็นนางงามในความคิดของตาลนะ ก็คือการเป็นตัวตัวเอง
ใช่
ไม่ต้องแบบไปอยากเป็นเหมือนใคร ไม่ต้องอยากแบบ เฮ้ย เป็นอย่างงู้นอย่างงี้ หรือว่าเซตตัวเองให้มันดูที่มันไม่เป็นตัวเองอะ มันจะไม่มีความเป็นธรรมชาติ เพราะฉะนั้นแล้วการที่แบบเป็นตัวเองนะคือแบบ
สำคัญที่สุดเนาะ
เออ The best ที่สุดแล้ว
สิ่งที่ยากที่สุดเลยในการเป็นนางงามอะคิดของตาลคืออะไร
ถ้าของตาล ณ ตอนนั้นนะ ก็คือเรื่องของการพูด แต่ว่าของคนอื่นน่ะ มันแล้วแต่ปัญหาของแต่ละคนน่ะ
แล้วตอนนี้อะความการตอบคำถามเราดีขึ้นเยอะป่ะแบบว่า
โอ้โฮ ดีขึ้นกว่าเดิมเยอะมากเลย อยากไปสวมตัวเองตอนนู้นมากเลย
เออ เออเออเออเพราะเรา
เออ
train ใช่ไหมอะ
เอาจริง ๆ มันอยู่ที่ประสบการณ์ด้วย เราไปออกงาน ไปออกรายการ อย่างเงี้ยมันก็ได้พูดได้ใช้อยู่ตลอดเวลามันก็เหมือนเป็นการฝึกฝนเราไปเรื่อย
อืม อืม ไปในตัวอืม
ๆเหมือนกันใช่
อ่ะขอความหมายในความคิดของตัวเองว่า real beauty คืออะไร
Real Beauty เหรอ เอาความรู้สึกของเราก็คือความเป็นตัวเองความที่เราไม่ต้องพยายามที่จะแบบอยากจะเหมือนคนนู่น
อืม
อยากจะเหมือนคนนั้น เราอยากได้นะ แต่แค่เป็น inspiration ให้เรารู้สึกว่า เออ เราอยากได้แบบนั้น แล้วเราก็มีความอดทนกับเรา แต่ว่าเราไม่จำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนตัวเองเพื่อสภาพแวดล้อม สิ่งเหล่านั้นที่มันมาเข้ามากระทบเราในจุด ๆ นั้น แต่อาจจะไม่ต้องเป็นตัวเองมากจนเกินไปตามสาธารณะ อะไรขนาดนั้น <chuckles> เข้าใจเปล่า
อ่ะลี่
เออ
ของลี่ก็เหมือนตาลเลยลี่เชื่อว่าการเป็นตัวเองเป็นสิ่งที่มีเสน่ห์ที่สุดเว้ยเราต้องสวยในแบบของเราเลยไปสวยตาม standard ของคนที่เซตไว้ต้องตรงอีกอย่างหนึ่งเราไม่มีสามารถทำให้ทุกคนชอบในสิ่งที่เราเป็นได้หมดเราก็ชอบในตัวเราแบบนี้แหละดีที่สุดแล้ว
อืมถูกอืมใช่
มันก็คือการเป็นตัวเอง แต่น่าจะเป็นเวอร์ชันของตัวเองที่ดีที่สุด เราพัฒนาตัวเองโดยที่ไม่ได้ขึ้นอยู่กับ standard ของคนอื่น แต่ขึ้นอยู่กับ standard ของตัวเอง เมื่อเราเป็นเวอร์ชันที่ดีที่สุดของตัวเองแล้ว มันก็จะน่าจะปล่อยความมั่นใจความสุขอะไรบางอย่าง ที่มันก็คือแบบเป็น positive vibes ออกไปเองอะไรอย่างเงี้ย
อ่าวันนี้ก็ขอขอบคุณน้ำตาลมากเลยได้แง่คิดอะไรหลายๆอย่างคือได้แง่มุมของคนที่ไม่รู้จักนางงามขนาดนั้นด้วยอย่างตัว
อืม
อืม
ลีเองอย่างเงี้ยเออ
นางงามก็คนปกติทั่วไป
ก็ต้อง เออเออเออขอบคุณมากๆเลยค่ะสำหรับวันนี้นะจ๊ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณขอบคุณค่ะ
อืม